ถ้ามันมีสารอันตรายอยู่อ่ะมันก็จะสามารถซึมเข้าสู่เส้นเลือดเราได้ คนท้องคนให้นมลูกเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือการเลือกสกินแคร์บำรุงผิวหน้า สกินแคร์ที่ดีเนี่ยจะต้องไม่มีสารประหลอด ไม่มีสารไฮโดรควิโนน ไม่เป็นกรด และก็จะต้องไม่มีสารอันตรายใด ๆ ทั้งสิ้น และต้องมีเลขจดแจ้งผ่านหลักอนามัยนะคะฝนใช้ตัวนี้ค่ะนิสิตครีม ครีมเกลือชมพู ใช้มาตั้งแต่ท้องยันคลอด และตอนนี้ให้นมลูกก็ยังใช้อยู่นะคะ นิสิตครีมเนี่ยได้เอกสารการยืนยันการตรวจสารจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ว่าปลอดภัยแน่นอนไม่มีสารอันตรายใด ๆ คนท้อง คนให้นมลูก คนแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนค่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญนะคะ มันเห็นผลดีค่ะ เพราะว่าผิวของฝนเนี่ยมันดูเด้งแล้วก็อิ่มน้ำนะคะ เหมือนคนนอนมา แปด ชั่วโมง ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเนี่ยนอนไปแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง เพราะว่ามันยังต้องปั๊มนมทุก สาม ชั่วโมงค่ะ สังเกตได้ง่าย ๆเลยนะคะว่ารอยตีนกานะคะ แล้วก็ร่องแก้มเนี่ยตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็กระตรงบริเวณโหนกแก้มเนี่ยของฝนก็ดูจางลงหน้าตาก็ดูสวยใสเปล่งปลั่งแล้วก็ดูไม่โทรมนะคะ ก็เลยไม่รู้จะเปลี่ยนไปใช้ครีมตัวอื่นทำไม ก็เลยใช้ตัวนี้มาอย่างสม่ำเสมอ ราคาก็แค่ สาม ใบแดงเท่านั้นเอง คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ นิสิตครีมครีมเกลือชมพูนะคะ มีโปรพิเศษค่ะ เฉพาะสำหรับคนที่เห็นคลิปฝนรีวิวเท่านั้นนะคะ รับรองเลยนะคะว่าคุ้มค่ากับการลงทุนให้ตัวเองมากๆค่ะ